สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้เป็นวิดีโอ test นะครับตัวแผ่นเพจนะครับนะครับ แล้วก็ แอมนะครับ ตัว H T สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้โมคาปาให้เรียบร้อยนะครับ ก็นี่เป็นวิดีโอส่งงานนะครับ ผมวันนี้ test ตัวข้างหลังเป็นวงจรนะครับ ผมเดินสายไฟให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเพจแบบดิจิตอลนะครับ เช็คแบตแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์กดนะครับ นี้เป็นเอ่อเอ่อแจ็ค ดี ซี นะครับ ชาร์จไฟนะครับ เป็น S นี่เป็น AUX นะครับ Input นะครับนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ ปลั๊กสีเหลืองตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ สามารถถอดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถอดเสียบได้นะครับ แล้วก็ตัวแอมก็ปลั๊กปลั๊กตรงนี้นะครับ ก็เป็นเป็นปลั๊กนะครับ ถอดเสียบได้นะครับ คือตัวนี้เอ่อ ลูกค้าสามารถเอาไปประกอบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับนะครับ สะดวกนะครับ ก็คือไม่ต้องไปเดินไฟอะไรเลยนะครับ ไปยึดแผ่นเพจแล้วก็ ต่อแบตเตอรี่นะครับ ต่อไฟแล้วก็ต่อสายลำโพงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิด test ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา test เสียงกันสักสักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับนะครับ เรา test เบื้องต้นนะครับนะครับ test เบื้องต้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ ผมปิดสวิตช์ก่อนนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับ ตัวนี้ปิดเปิดนะครับ นะครับ ปิดเปิดตรงนี้เป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้สามารถตัดปรับตั้งค่าได้นะครับ ตัวดิจิตอลนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี อยู่ในสวิตช์กดนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เอ่อ เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กเสียบนะครับ อันนี้ output นะครับ ไปเลี้ยงแอมนะครับ ไปจ่ายไฟให้แอมนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ถอดเสียบนะครับ ตัวนี้เป็น AUX นะครับนะครับ สัญญาณเสียงเข้านะครับ บอร์ดตัวนี้มีบลูทูธในตัวนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้น้องนุ้ยติดต่อแล้วก็เดี๋ยวให้น้องจะส่งให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ